สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวขุนช้างขุนแผนเนาะครับเนาะจะพาพี่น้องนะครับ มานะครับ กินไก่อบโอ่งนะครับไก่อบโอ่งแล้วก็ส้มตำนะครับกินกับส้มตำแต่ว่าตอนนี้นะครับบ่าวขุนช้างบ่ทันมานะครับ มาแต่บ่าวขุนแผนเนาะ จะพาพี่น้องมาเบิ่งโอ่งอบนะครับกับไก่นะครับมื้อนี้ บ่าวขุนแผนนะครับ ให้คุณแม่เนาะไปซื้อไก่มาสองตัวนะครับซื้อไก่นะครับ ครับซื้อไก่มาสองตัวตัวใหญ่ๆนะครับ ผมไก่ตลาดเนาะ สองตัว นะครับ เดี๋ยวจะมาอบนะครับอบแล้วก็จะพาพี่น้องนะครับ ไปกินนะครับเนาะมื้อนี้นะครับ อบสมุนไพรนะครับ อบสมุนไพรนะครับ มีตะไคร้มีหัวหอมหัวฉิงไคร้อย่างต่างๆนะครับ พริกไทยนะครับตำละเอียดนะครับมักใส่กันนะครับ ผมมาเบิ่งโอ่งอบเฮานะครับโอ่งอบ นะครับเนาะโอ่งอบตอนนี้บ่าวขุนแผนนะครับให้สร้างประเทศเรียบร้อยมานะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการเจิมนะครับ เจิมโอ่งนะครับ เจิมโอ่งเจิมถาดไหมนะครับ เจิมโอ่งเจิมถาดนะครับเนาะ นะครับเบิ่งวิธีกันเนาะ เฮาเฮ็ดสองตัวนะครับเนาะตัวหนึง นี่จะบ่แหวนะครับบ่พาท้องนะครับ ตัวหนึงบ่พาท้อง อีกตัวหนึงเขาจะพาท้องนะครับ ตัวนี้บ่พานะครับ เอาอบเบิดตัวนะครับเบิ่งมันจะเป็นยังไงนะครับเนาะ เห็นนะครับเนาะ มาแล้ว ยัดใส่จักหน่อยนะครับยัดใส่จักหน่อยหนึ่งนะครับ อ้าว โอ้ยฮ้อนๆพี่น้องฮ้อน นะครับ อีกตัวหนึงนะครับ ตัวหนึงเขาพาท้องเนาะครับเนาะ พาท้อง ยัดใส่คือกันนะครับ สูตรนี้บ่เคยเฮ็ดอยู่ไสนะครับเนาะมื้อแรกคือกันนะครับเพิ่งได้โอ่งมานะครับเพิ่งได้โอ่งมาเลย มาทดลองก่อนนะครับเนาะ โอเคนะครับ พี่น้อง ฟึบนะครับ มองหลายครับตัวนี้ออกลงไปครับ
ทาลงไป
นะครับโอ้ใส่มือเลยครับพี่น้องเด้อขออนุญาตใส่มือนะครับบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า เฮ็ดกินเจ้าของนะครับเนาะใส่มือบ่เป็นหยังมือเจ้าของครับ เปื้อนแหน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เอาละบัดนี้ครับ นะครับใส่ฝาโอ่งนะครับตัวฝาใหญ่เนี่ยครับบ่เป็นหยังครับเนาะ โอ่งปิดไว้นะครับประมาณอบ ตั้งนาฬิกาไว้นะครับ ประมาณ1ชั่วโมงครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดเบิ่งครับ โอเคครับ ฟับครับผมนะครับประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงหนึ่งลองเปิดเบิ่งแล้วบ่ทันหนีปานใดนะครับเนาะชั่วโมงครึ่งออกมา
สุกหรือยังครับเนี่ย
สุกเรียบร้อยครับผมมาเบิ่งนะเบิ่งทางในนี่ครับ นะครับเครื่องในตัวนี้ที่แรก มันอยากอันนี้เนาะเฮาบ่ได้ผ่าท้องก็เลยผ่านะครับผ่าเอิกมันนะครับสมุนไพรยังเต็มท้องเนาะเนาะ ส่วน มาเบิ่งอีกตัวนึงครับเป็นตัวนะครับหนังกรอบนะครับผมเคาะดังกรอบกรอบเลยนะครับกรอบดีนะครับผม แล้วก็เบิ่งทั้งท้องมันเนาะที่เคี้ยวผ่าที่แผลออกนะครับ เสร็จแล้ว เป็นไงครับนี่ครับด้านที่มันถือไฟทั้งในเนาะครับเนาะ มันจะเหลืองนะครับเนื้อนุ่มนะครับผมเดี๋ยวแต่ว่าเหลือรสชาตินะว่าสิเป็นจั่งใดทั้งสุกแน่นอน 100% นะครับ ไปเดี๋ยวเราไป หั่นอยู่เขียงเลยครับ ครับนุ่มนะครับหลังจากที่เราเอาออกจากโอ่งมันครับ บอกเลยว่าหนังนะครับสังเกตหนังนะครับ ฟังเสียงนะครับ กรอบนะครับผมกรอบเต็มที่นะครับบ่ว่าอบไก่นะครับอบหมูอบหยังก็อบได้เบิดนะครับผม เปื่อยนะครับ ผุฮอดกระดูกนะครับบอกไว้ก่อนเลย กระดูกก็เปื่อยครับรุ่นนี้มึงนี่แหละครับบ่หาแต่ใส่มีดก็ได้นี่ ดึงเอาโลด เดี๋ยวเวียทั้งท้องนะครับ สมุนไพรนะครับยังติดอยู่น้ำเนื้อมันเนาะสมุนไพร นะครับ หนังกรอบแห้งนะครับ ฟึบนะครับ เอา
โอ้สุดยอดเลย
เอามา ตัวนี้
เสียขายบ่เนี่ย
ขายแน่นอนครับขายแน่นอนเกี่ยวเข่าอยู่นะครับ ฝากนะครับเด้อพี่น้องนะครับที่อยู่ไกลเนาะ ไกลอยู่ไกลอยากกินนะครับ ข้าวเที่ยงนะครับแซ่บๆนะครับก็ส้มตำเนาะ ครับ สั่งได้นะครับ ไก่อบโอ่งครับสูตรบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับผม สั่งได้นะครับ ราคากันเองนะครับราคากันเอง ขายแน่นอนนะครับ บ่ขายใส่ดอกขายอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่แหละครับ ราคาถูกๆครับ ส้มตำนะครับตำบักหุ่งนะครับบ่าวขุนแผนตำแล้ว กับไก่ สุดยอดครับ สุกแล้วนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับเนาะตัวที่เฮาบ่ได้ผ่าออกมันที่แรกนะครับเนาะ มาบัดนี้โอ้มึงเด้อครับเด้อข้างในมันนะครับ เปื่อยเบิดนะครับผมสุกนะครับกรอบนุ่มกรอบนอกนุ่มในนะครับ สมุนไพรยังเป็นสมุนไพรคือเก่านะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเอาลงใส่ถาดเขาเลยนี่นะครับ นะครับ อกมันนะครับผมตอนยังไงโอ้ยบางทีพี่น้อง เอา
กินไปนั่ง
หัวลมออกนะครับลมพัดวีวีนะครับตอนนี้เนาะ บางทงก็กำลังเกี่ยวเขานะครับเขาดอเนาะเขาดอ ส่วนหน้าบ่าวขุนช้างขุนแผนก็ ยังบ่ทันได้เกี่ยวนะครับผม
ฝนลงเม็ดบ่หนึ่งอะ
ฝนลงเม็ดติ
อืม
ว่าอยู่ดอกโอ้ยเอา นะครับ บ่ลายย้ายห้างครับพี่น้องมา
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนช้างขุนแผน Channel ครับ
ครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับพาพี่พี่น้องนะครับมา กินนะครับไก่อบโอ่งนะครับ
อืม
มื้อนี้เฮาเมนูไก่อบโอ่งกับส้มตำนะครับเนาะตำบักหุ่งนะครับ
ผักบ่มี
บ่มีครับเฮากินแบบ แข็งๆเลยครับเพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ดเวียกมาเนาะเมื่อยนะครับมาแต่เฮ็ดเวียกนะครับบ่าวขุนช้างเพิ่นก็ไปไถสวนนะครับเพิ่นสิปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผลไม้นะครับเนาะ
แม่นครับ เฮ็ดสวนครับ
ส่วนบ่าวขุนแผนก็นี่แหละเตรียมอาหารเฮานี่แหละมันก็เลยเพิ่งขายของเนาะอยู่ร้านเนาะขายของนำนะครับบ่มีเวลานะครับเนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮามากินกันแบบแข็งๆเลยครับกับข้าวนะครับเนาะข้าว เหนียวนะครับบ่เว้าหลายครับ บ่าย 2แล้วครับหิวข้าวครับพี่น้องเอ้าลุยกันเลย
อ่ะจัดครับ
ครับผมก่อนอื่นนั่นก็คือเก่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมให้กับบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับหรือว่าเขาเบิ่งได้ในช่องนะครับ YouTube นะครับผม ขุนช้างขุนแผน Channel นะครับผมหรือว่าทาง Facebook ก็ Facebook เดียวกันนะครับขุนช้างขุนแผน Channel นะครับผมเข้าไปกดไลค์นะครับกดติดตามให้นำนะครับผม
เอาก่อนเนี่ย
เอาเลยครับผม คำแรกนะครับเนาะอุ้ยพี่น้องเลย อบโอ่งนะครับเพิ่งไปเฮ็ดโอ่งมานะครับ
มันแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะเบิ่ง
เบิ่งแล้วครับความเปื่อยนะครับผมมันกรอบนะครับกระดูกก็กินได้นะครับผม
อืม ข้างในแบบยังฉ่ำอยู่เลยอะ อืม
ก็ถือว่าเป็นการทดลองสูตรอีกมื้อนึงนะครับผมเดี๋ยวถ้ามันโอเคนะครับเนาะ แซ่บ นะครับ เดี๋ยวเขานะครับมาขุนแผนจะวางขายหน้าบ้านนะครับเนาะ
อืม
พี่น้องคนใดอยาก กินไก่อบโอ่งนุ่มๆกรอบๆนะครับแซ่บ ก็ติดต่อมาได้นะครับผมหรือว่ามาทางเฮือนผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่น้องเฮาอยู่หน้าบ้านนะครับ จะขายเที่ยงกับแลงนะครับคาดการณ์มานะครับเนาะเพราะว่า เวลาปกติก็คือทำงานนะครับ ขายเที่ยงกับแลงแค่นั้นนะครับเนาะ เป็นไง
สุดยอด
กรอบนะครับหนังกรอบนะครับ มื้อนี้ไก่มื้อหลังอาจจะเป็นหมูนะครับเนาะ ไอ้สร้างครับเพิ่นเจาะให้เนาะเจาะแล้วก็ ออกลวดออกเหล็กใส่ครับจังว่า ส่วนบ่าวขุนช้างเพิ่นมาลองเบิ่งโอ่งหน่อยนะมันเจียบโอ่งสิเป็นจั่งใดมัน
โอ้คำนี้ครับพี่น้อง
นะครับเนื้อนุ่มๆครับ
ถ้าเฮ็ดแบบนี้ได้อะบ่ต้องไปซื้อกินเลย
บ่ต้องครับ ไก่ย่างภัตตาคารไก่ย่าง78ดาวครับ บ่ต่างกันครับ บอกเลย รับประกัน
สูตรมันอยู่ที่น้ำหมักเนาะ
น้ำหมักครับ
อ่า การหมัก
บ่าวขุนช้างบ่ได้ใส่หยังหลายนะครับสูตร ใส่แค่ เกลือนะครับเกลือ ซอสนะครับซอสเกลือซอสตะไคร้กระเทียมนะครับแล้วก็พริกไทยแค่นั้นนะครับ จอยกำหมักนะครับ ใส่เกลือหลายจังหน่อยนึง
เพราะหยัง
เวลา อบน้ำมันจะออก
อ๋อ
มันจะหยดลง มันจะคอยซึมเข้าในโตมันเองนะครับ ถ้าใส่หน่อยจืดนะครับบอกไปก่อนจืด
ไก่นี่เป็นไก่หยังไก่บ้านไก่พันธุ์
ส่วนใหญ่เป็นไก่พันธุ์ครับ ให้ แม่ผู้ใหญ่เพิ่นไปซื้อมาให้เพิ่นพอดีเพิ่นไปซื้อของก็เลยฝากเพิ่นซื้อนะครับ
โอ้ สิรูดเทื่อเดียว
เอาดูดเบิ่ง
กระดูกสิหลุดบ่ อ๋อ
เป็นไงครับมันคืออบนะครับ เนื้อก็กระดูกมันจะแยกกันไปเลยนะครับ
สุดยอด เสียดายแต่บ่มีผัก ถ้ามีผักนี่สุดยอดกว่านี้
ขาดนะครับ อาจจะบ่สมบูรณ์ปานใดครับเพราะว่า มันยากเวียกยากงานต่างคนต่างยากคือว่าครับ กินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อคือเก่าครับ
แม่น หาเวียก
ได้ข่าวว่า บ่าวขุนช้างสิลงไปเรียนต่อติ
แม่นๆครับ
เรียน หลักสูตรของเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นสิหอได้จักหน่อยครับ
หือ เว้าไป
<laughs> คลิปก็อาจจะได้เป็นคลิปแยกนะครับมันเพราะว่าบ่อยู่ไกลกันเนาะ อาจจะเป็นคลิปแยกนะครับ บ่แม่นว่า ดังหลายแยกบ่ทันดังครับแต่ว่าแยกกันนะครับเพราะว่าตามภาระหน้าที่เนาะต่างคนต่างไปตามความฝันเจ้าของเฮ็ดหน้าที่เจ้าของนะครับ
แม่น เป็นคนกินคำหน่อยบ่เว้ย ที่ได้จั่งซี้
มื้อแลงไปทอยท่งเสมื้อแลง
บ่รู้คือกันครับ เพิ่นบ่จัดเดะอยู่นี่
ทางอื่นไหมบ่ไปบ่
บ่ไปบ่ไป
บ่ไปเนาะ ก็คือว่าล่ะในช่วงสถานการณ์โควิดครับบางแห่งก็จัดบางแห่งก็บ่จัดครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ของพี่ของน้อง
รู้บ่ หม้องแซ่บอยู่ไส
มองไหนครับ
หนังมัน
นั่นนะครับกรอบ
ขอเด้อ
หนังกรอบครับผมบอกเลยว่าหนังกรอบนะครับ ผมรับประกันครับความกรอบของหนังเนี่ย
คำนี้หนังล้วนๆครับ
หมูอันเนาะกากล้องจะฉีกนะ
เพราะว่า ก่อนจะไม่เฮ็ดมื้อนี้ผมลองไปแอบเฮ็ดกินผู้เดียวมาแล้วนะครับ
อ้าว บ่ส่วน
ผมไปลองมึงแล้วผู้เดียวนะครับ
เบิ่งคำนี้ครับ อ่าฮ่าฮ่า
หนังกรอบอู้แบบ ถ้าไม่โดนแห้งกรอบครับแต่ว่าบ่ใหม่แน่นอนครับรับประกันบ่ใหม่นะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องครับคำนี้ครับ
อืม
ตำนะครับมื้อนี้บ่ได้ใส่บักนาวครับใส่น้ำมะขามเปียกนะครับกับมะขามเนาะ มันจะมีความหวานของมะขามนะครับส้มตำเนาะ
แซ่บกว่าแซ่บบักนาว
สำหรับพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บอกต่อนะครับผม ประชาสัมพันธ์ซอยแชร์นะครับ คลิปที่บ่าวขุนช้างขุนแผน นะครับได้เห็นมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ คลิปดีๆนะครับเพื่อ พี่น้องคนไหนอยาก ได้สูตรหรือว่า อยากให้บ่าวขุนแผนนะครับ เฮ็ดสู่กินหรือว่าอยากมากินข้าวกับบ่าวขุนแผนขุนช้างนะครับ กลับมาได้นะครับเนาะ
อืม
ติดต่อมาได้เลยนะครับ
แจ้งล่วงหน้าแหน่
แจ้งล่วงหน้านะครับจะได้จัดตารางให้ว่าคิวหนานะครับคิวแน่นแน่งตอนนี้
เป็นหยังเกี่ยวข้าวรับจ้าง
เกี่ยวขอบอย่าง
โอเคคิวหลายคัก
จะได้ เตรียมแนวกินนะครับมาตอนพี่ตอนน้องสู่พี่สู่น้องเนาะ
แม่นๆ
ได้เตรียมเมนูดีๆนะครับมาให้สู่พี่น้องกินนะครับครับบอกเขามาได้เลยนะครับผมอยากไหน ถ้าถึงต้นเดือนนะครับ อาจจะบ่าวขุนช้างขุนแผนอาจจะเลี้ยงนะครับถ้าขั้นถึงปลายเดือนก็มาเลี้ยงบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับผมเพราะว่าปลายเดือนเงินมันก็สิเริ่มลอยล้อ <laughs> โอเค นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ไก่อบโอ่งครับเมนู ไก่อบโอ่งกับส้มตำนะครับผม มา สู่พี่สู่น้องนะครับสำหรับบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับเบื้องหน้าเพิ่นยังมันๆอยู่เพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกเนาะครับ
ครับเฮ็ดเวียกครับ
เนาะเฮ็ดเวียกคนดุนะครับ
ร้อน
ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามคือเก่าครับพี่น้อง ให้กับบ่าวขุนช้างขุนแผนทางนะครับเขาชมได้ทางช่อง YouTube นะครับเนาะ ขุนช้างขุนแผน Channel นะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับขุนช้างขุนแผน Channel ครับเขาไปรับชมนะครับแล้วก็ ติชมเข้ามาได้นะครับสำหรับการทำคลิปของบ่าวขุนช้างขุนแผนติชมมาได้ถ้าดีก็ย่องนะครับถ้าบ่ดีก็ติมาได้เลยนะครับผมติมาได้เลย
แม่น ครับ
บ่ว่ากันนะครับเพื่อบ่าวขุนช้างขุนแผนสิได้ไปปรับปรุงเนาะ
แม่นอย่างน้อยน้อยก็รู้ว่าแบบเขามารับชม
รับชมนะครับ
เป็นกำลังใจให้ครับจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ด
ครับ
ต่อไปครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับไปซ้ำนี้เนาะครับเนาะ
เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ